ไม่
วันนี้พาขับรถชมวิวบรรยากาศตามชายทุ่งบ้านนอกนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก เห็นไหมบรรยากาศเห็นไหมธรรมทาน ที่ดินพี่อยู่ตรงนี้
ไม่เลย
เออ
เลย
เออ แจกวิววิวบรรยากาศ อันนี้ที่ บ้านเสม็ดโคกตาลจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นวิวทิวทัศน์บรรยากาศชายทุ่ง นี่ที่พี่
เนี่ย
อืม ตรงนี้หมดเลย นี่ นี่นี่ที่พี่นี่นะนี่ จะจอดตรงนี้เออนี่หมดเลยนี่แถวนี้หมดเลย
เนี่ย อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่เป็นเนี่ยเป็นทุ่งเดี๋ยวจะไปจอดนั่นก็ได้ใต้ต้นไม้
ก็จอด จอด
ตรงกลางที่เลย เออเห็นไหม วิวสวยไหมล่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั้นตรงนั้นเขาจะถมทำไอ้นั่น
อันนี้ฝั่ง
ทำสถานท่องเที่ยวเออ
ไม่ใช่เราใช่ไหม
เออตรงนี้เขาจะทำสถานท่องเที่ยวเขาถมมาถมที่แล้วก็
จอดตรงนี้ไหมหรือจอดตรงนู้น
จอดนู่นก็ได้จอดตรงนี้
ถึงไหนพี่อ่ะ
นี่หมดนี่เลยจากนู่นถมนู่นเดี๋ยวลงจอดตรงนี้เลยพี่ว่าดิ อืม พี่ด้านกว้างเห็นไหมยาว โอเค เดี๋ยวแต่แป๊บนึงอย่าเพิ่ง ไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้ อึ๊บ นี่ค่ะอันนี้เป็นที่ของดวงใจ นี่ อืมนะจากจากนู่นจ้ะจากที่เป็นต้นไม้รั้วเออนั่นแหละถึงต้นถึงถึงต้นไม้เลยก็ยาวด้านหน้านี่ยาวมาถึงที่เขาถมเนี่ยนี่เลย เนี่ยที่พี่จะอยู่ด้านหน้าหมดเลยไหมด้านหน้ากว้าง ถึงไหนคะไม่ถึงค่ะไม่ถึงต้นตาลแค่แค่ขนาดนี่ไหมครึ่งหนึ่งอะเห็นไหมอันใหญ่ใหญ่นี่ก็ที่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่จากนี่มานี่สวยมากเลยนะ ด้านหน้า ติด นี่แล้วก็ถึงนู่นเลย ถึงที่เนี่ยถึงที่ถมใหม่อ่ะ เห็นไหมถึงที่ที่ถมใหม่อ่ะที่ถมใหม่ตรงนู้นด้านหน้าเนี่ยเวิ้งมาทางนี้ เออเออใช่ใช่ สวยสวย นี่แล้วด้านหน้าตรงนี้ก็จะทำสถานที่ท่องเที่ยวเห็นไหมเขาถมของละ ด้านหน้าทำสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อยู่ติดลมอากาศดีตลอดเพราะมันโล่งเห็นไหมด้านหลังจะเห็นวิว
จะลงที่ท่องเที่ยวทำโฮมสเตย์ไหมเนี่ย
โฮมสเตย์เออ เนี่ยทำเป็นโฮมสเตย์โรงแรมอ่ะ ใช่ไหมแล้วด้านหลังเห็นวิวเห็นไหมควายเห็นทุ่งนา อย่างเงี้ยวิวอย่างเงี้ยทุกวันเลย สวยสวยที่สวย อันนี้เป็นที่ อยู่ติด ค่ะตรงด้านหน้านี่จะเป็นชลประทาน อ่างเก็บน้ำ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินวิวบ้านนอก ค่ะที่ติดถนน นี่นะคะ ทำอะไรดีเนาะโฮมสเตย์ดีไหมนี่
ใช่
ที่กว้างมากเลยนะเนี่ย โอเคค่ะบรรยากาศดีลมเย็นสบายๆอยู่ที่นี่อากาศดีมากไม่เคยร้อนเลย คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ